สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 30 มกราคม 2568 ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 72 นะคะ ใกล้มื้อเข้ามาแล้วนะคะ แม่หมูจะพามาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ 72 งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ มื้อนี้ก็สาธุบุญกับ FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมบูชาเนาะค่ะ กำไลเหล็กน้ำพีปู่ 72 มื้อนี้แม่หมูก็จะนำปัจจัยมาถวายปู่นำเนาะค่ะ หรือว่า FC ท่านใดเนาะค่ะ ที่อยากจะได้กำไลเหล็กน้ำพีปู่ 72 นะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาหาแม่หมูได้เนาะค่ะ แอดไลน์มาที่เบอร์โทรแม่หมูค่ะ 0611189492 0611189492 นะคะ ตอนนี้ก็เหลือบ่หลายแล้วนะคะคุณผู้ชม เหลือแค่ 10 คู่เท่านั้นนะคะ หมดแล้วคือหมดเลยเด้อค่ะ FC ค่ะ เอามาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะ เข้าไปหาปู่นำกัน เข้าไปฟังนำกันพร้อมเนาะค่ะว่าปู่จะเน้นจะย้ำให้โตใดนะคะ เพื่อได้โชคได้หมานนำกันนะคะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะนะครับ มื้อนี้เดินทางมานะครับผม สาธุบุญกับ FC นะครับ ที่เพิ่นได้บูชากำไลเหล็กน้ำพีนะครับ มื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้นำมาถวายทำบุญนำปู่นำครับ สาธุครับผม รับพรนำปู่ท่านผู้ชม
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ ยกมือสาธุนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ให้ได้บุญนำกันนะครับผม ให้โชคให้หมานนะครับ ให้ครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พี่น้องสุผู้สุคน
เดี๋ยวเฮาก็ยัง
เอานะครับ FC มีถามเข้ามาอยู่ครับผม กำไลเหล็กน้ำพีนะครับ คือบ่าวเฒ่าใส่นี่ แต่ว่าผู้ใดสั่งจะได้เป็นชุดจังซี่ เหลือจักคู่ก็แม่หมู
เหลือประมาณ 10 คู่ค่ะ
เหลือประมาณ 10 ชุดเด้อท่านผู้ชม หมดแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจ
ทักไลน์แม่หมูเข้ามาได้ค่ะ 0611189492 ค่ะ 0611189492 ค่ะ
ท่านผู้ชมเหลือประมาณ 10 ชุดนะครับผม เอามื้อนี้ก็มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับ โค้งสุดท้ายใกล้มื้อเข้ามาแล้ว ปู่จะไล่ทางเดินก่อนบ่ปู่หรือจังใด หรือสรุปให้เลย
สรุปก็ได้
สรุปไปเลยบ่ปู่
แม่น
ครับ
เอามันก็นั่นแหละมันก็
จ่อมาแล้วนะปูเนาะ
แม่นบ่เกินเก่าดอก
ใกล้มือเขามาแล้วท่านผู้ชม
ได้ทั้งเดือนก็ไล่
เอาได้ทั้งเดินนุปูเอาทั้งเดินให้
แม่น
FC มันเบิ่งก่อนนุปู
แม่น
ครับ
ทั้งเดือนเฮาก็ หลักแสนนี่น่าจะมา
ครับ
แสนกับหมื่นเนี่ย
หลักแสนกับหลักหมื่น
เออ
ครับ
งวดนี้น่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะงวดหนึ่งนะ
ครับ
อาจจะได้อีกงวดหนึ่งเนาะนี่หนึ่งหนึ่งกับแปด
ไล่จ่อๆเล่นมาปูเนี่ย
แม่นจะจ่อเอาจะจ่อนี่เพราะมันสิปีใหม่แล้วหนึ่งกับแปด
ครับ
มาหนึ่ง
ครับ
สองตัวมาตัวไปได้ทั้งบนทั้งละ
สองตัวมาตัวหลักแสนกับหลักหมื่น
แม่นไปบนล่าง
ครับ
ได้บนล่างอันนี้กับหกออก63มาบน0กับ9
ครับ 0กับ 9มา09น้ำกัน
มา 09 7กับ 3มา7มา 3มาบนล่าง
ครับ ครับ มาบนล่าง
วันนี้8กับ0
งวดนี้8กับ0ทางเดิน
แม่นแน่ๆคือ จะมาตัวหนึ่งอยู่นะ
จับหลักแสนกับหลักหมื่นเป็นตัว
ยัง
เดินตัวยั่ง
แมน ก็ไปเปรียบเทียบเอา
ก็จะได้8กับ0เป็นตัวยั่งตัวเดิน
แมน
ครับผม
นั่นแหละ
เอานะครับท่านผู้ชม
แล้วก็เรียกกันเฮาเลยเรียกกัน
ฝันดีป่ะปู
ฟันบ่ค่อยจำดอก
<laughs>
<laughs> บ่ค่อยได้อยู่ยากหลาย
ยากกว่าปูติด
แล้วก็นี่ ปีนี้เนาะกูคิดมานี่139นี่จะเดินฮอดอัน
ปีนี้
ปลายปีบ่นะ
139นี่
แม่น
ใส่ได้ทั้งปี68เลยบอกปู
ก็ว่าใช่ละมันจะลดบ่ลดก็บอกบ่ถูก
ใส่ได้สู้งวด
แม่น
ปีที่แล้วตัวได้ก็ปู
639
369 ท่านผู้ชมปีที่แล้วเป็นสูตร
แม่น ผ่าน ได้ตลอดเลย
มาทั้งปี
แม่น
มาสู้งวด
แม่นถ้าปีนี้ก็
ปีที่แล้วติด3ติด6ติด9นะครับ
แม่น ข้ามปีเลย
369เดินดี
ข้ามปีเดินยังบ่ลด
นะครับ เดินดีทั้งปี
แม่น
ปีนี้ปี68ปูว่าให้ติด
หนึ่ง แม่น
139นะครับเลขเดินดีตลอดปี
แล้ว ต้นปีเนี่ยส่วนมากจะมาหลักหน่วย
เอาปูตั้งแต่ต้นปีออกตัวใดก็เฮ้ยงวดวันที่ 2
นี่อยู่นี่บ่ได้
ต้นปีออก
เนี่ยอันเดียวแม่นแม่นแม่น
วันที่2 เดือน 1 63กับ21ติดทั้ง
แม่น
3ติดทั้ง1เนาะปูเนาะ
แม่น
งวดต้นปีบนนี้ปูเนี่ย
แม่นต้นปี ต้นปีวันที่2นะ
วันที่2
แม่น
อันนี้งวดที่อะไรนี่ปูเนี่ย
ใส่วันที่2เดือน1
ครับ
อันนี้เขาเขียนผิดมั้งตอนต้องเป็น16นะ
17
17 17แม่น
17 เดือน1
บ่แม่นนี่บ่17อันนี้17
ครับผม
อันนี้17
ครับ
อันนี้
อันนี้ที่2
วันที่2อันนี้น่าจะอันเอียงล่ะอัน
วันที่16ป่ะค่ะ
เอานี่ท่านผู้ชมไรจะจอนี่
แม่นแม่นแม่น
นะครับวันที่2เดือน1นี่
16ละ
209กับ51นะครับมาถึง1
แม่น
1มาหา1เก้ามา09นะครับหลักกาวันที่17ที่ผ่านงวดที่ผ่านมา
แม่นแม่นแม่น
นะครับ
มาเก่า
79กับ23กับมาถึงเก้ามาถึง3งวดนี้งวดวันที่1กุมภาพันธ์2568ปูกว่า139ให้ติดไว้
แม่น
สูตรเดินดี
แล้วก็
ครับ
จาก ปลายปีมาเนี่ย มันจะเป็นส่วนมากเป็นหลักหน่วย
ครับ
139เนาะ
ครับ
มา1หลักหน่วย มา3หลักหน่วย
ครับ
มา1หลักหน่วย แล้วก็ มา3หลักหน่วย
ครับ
มา1หลักหน่วยมากับมา9 9หลักหน่วย1หลักหน่วย
ครับ
งวดเมื่อกี้เนี่ย9หลักหน่วย3หลักหน่วย
คือว่าเห็นเน้นอยู่หลักหน่วย
แม่น
คือว่า139นี่ให้ติดหน่วยไว้
แม่นติดหน่วยไว้หลักก็บนแต่ว่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้หลักก็10
139นะครับปูเน้นว่า139ให้ติดหลักหน่วย โอ
แต่หลัก้สิบก็มาได้แต่ส่วนมากจากนี้มานี่จ้อๆนี่มันจะมาหลักหน่วยนะ
ครับ
นั่นแหละ
ยำตัวใดปูมือนี้มามือนี้ไม่ปูเน้นให้เลยดิครับมือนี้
ตากลับก็ไว้ก็ได้คือกัน ย่ำกับปูก็เก่าอันเก่าปูเท่านั้นแล้วนี่
ครับ
03นี่กับ 09
มักคักๆตัวใดปูเน้นคักๆนี่
นี่ก็คือตัวเดียวนี่03 แม่น03แต่ที่แรกกูได้
03
ก็เรียกปูลงไปคือที่แรกเพราะว่ามันติดตัวนี้ศูนย์อย่างนี้ศูนย์มาจากไหนเนาะ
ครับ
ปูเสียวตัวนี้นี่
หลักหมื่น
แมนกับรักแมนกับ
จับ หลักแสนกับหลักหมื่น
แมนปูเลยเรียกศูนย์
เรียกเอาศูนย์
แมน นี่
จับใส่03นี่เลย
แมน03กับ09นี่
ครับ03 09
หมดนี้อยู่รักหน่วยอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
คือเอาเห็นเลยนะนั่นแหละ
ถ้า
ถ้าแปดมานี่แปดมาก็ช่วยไม่ได้เพราะว่า <laughs> ปูเรียกศูนย์
ครับปูเลขศูนย์
<laughs> แมนปูมาแปดก็เอาแปด <laughs> แปดมาได้ พอสองตัวมาตัวนี่มันมา
ถ้าถามตัวเดียวที่ปูมักคือ03
แมน
ครับ
03 09นี่แหละ
03กับ09
ตัวนี้
ครับเน้นคักๆคือ03
ตรง แมน
เอาท่านผู้ชมนะครับปูจับไซเดน0กับ1นะครับกับ03
แมน
09 31 21
ถ้าหนึ่งมาลางเด้อ
ครับ
มาลางนี่อาจจะเป็น61กับ71 71ก็เป็นได้เด้71 เขาบ่ลงความมันตัวนึงมัน
ครับ อ่า
มี6กับ 7บนล่างนี่6
อืม
2ตัวมาตัวนี่6กับ7ก็มีอยู่นี่
ครับ
ถ้าเขาเลือก6มานี่ถ้ารุดมากเป็น7เป็นได้นี่
อ่า ถ้า61มาว่าเป็น71
แมนเธอเอาเส้นหนึ่งเลยนะ
แต่ว่าชุดนี้บ่เด่นบ่ปูชุดนี้
เด่นนี่กัน
อืม เอาชุดนี้เป็นล่างเป็นบนปูชุดนี้03
ทำมาบน
09เนี่ย
เดี๋ยวนี้เรียกบ่ได้ยากเด้
บ่ได้แยกมาปู
แมนเป็นบนล่างได้แต่ว่านี่เนี่ย ชุดนี้มักบน
ครับ
แต่ว่าถามมันมา3ตัวมัน แต่มานํกันมันจะเป็นบน
ไอชุดนี้เด่นบ่ปู961 609นี่
เดี๋ยวจะเขียนให้หน่อยๆคู่บัตร
6191
ตัดออกให้บนล่างเลยเนาะ
ครับ
จังสีบ่ได้นั่นไป
นี่เขียนสีแดงเด่นใส่กระไดปู
แม่น แม่น
เพิ่นได้ชัด
หน่อยนะ จังสีบ่นั่น
เขียนต่อเด่นแล้วก็เขียนต่อไปนี่
เดือนสี่คู่03
ครับ
09อันบนล่างแล้วก็
ครับ
มาตรงๆได้ใน61นะ
ครับ
61ถ้านั่นมากเด้อ 71 สี่คู่นี่แหละ
สี่คู่นี้
แม่นบนล่างไว้ บนล่าง
สรุปให้คือสี่คู่นี้
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะครับ
เด่นบนล่างไว้สี่คู่นี่
ชุดสรุปนะครับผม 03 09 61 71
แม่น แม่น
สรุปให้สี่คู่นี้แต่ว่าถ้าถามปู่
แม่น
มักเม็ดเดียวคือ 03
แม่น 03
เน้นๆคือ 03
แม่น
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อ
ผู้มักสองคู่นี่ก็นี่
ครับ
แดงแล้ว นี่
ครับ
สองคู่นี่
อ๋อ ก็อยู่ในตัวนี้ของปู่อยู่แล้ว ปู่เน้น
มันก็
61 ก็อยู่ในนี้อยู่แล้ว
มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้ว ก็หมายว่านี่นะ
ครับ
เฮาเน้นสองตัวนี้ ตานี่มันทะลุนี่มันมานี้ ความหมายนะ
ครับผม
คือสรุปนะ สรุป
สรุปท่านผู้ชม
งาน
03 09 61 71
มีแค่นี้
ปู่สรุปเน้นสี่คู่นี้ ถ้าเม็ดเดียวคือ 03 หรือเอาสองคู่คือ 03 กับ 61
แม่น
ก็อยู่ในชุดที่ปู่ให้นี่แหละท่านผู้ชม
แม่น กันอยู่นี่
แต่ว่าอย่าถิ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่ปู่ให้ต่องวดคือ 03 09 31 21 นะครับ แล้วก็ปู่มีมาให้ก็คือชุดนี้ 961 609 96 61 91 แต่ว่ามามื้อนี้ปู่สรุปให้สี่คู่นี้ 03 09 61 71 แต่ว่าเม็ดเดียวก็คือ 03 บ่ปู่
แม่น
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ครับผม
อ้าว โชคๆ มันๆ
ขอบบุญขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องสาธุบุญนำนะครับผม ผู้ที่เพิ่นบูชากำไลเหล็กน้ำพีนะครับ ก็ได้มาทำบุญนำปู่นะครับผม
ไปโพด เมื่อวานก็ไปพระธาตุพนม
โอ้ ถามมาเมื่อวานบ่พ้อตัวปู่
บ่ฮอด บ่พ้อแล้ว เออ
ครับ พ้อกันคลิปหน้า
ประมาณ 3 ทุ่ม
พ้อกันคลิปหน้าผู้ชม ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ขอให้ได้โชคได้หมานนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ